ด่วนๆเห็นก่อนได้ก่อนรัฐบาลไทยชุดเต็มเจ้ฟองเบียร์อาจารย์นอตตี้ฝ่ามาเบิงฝ่ามาจดเอาเด้อพี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจากกลับมาพอกับแอดมินในวันอังคารที่13ธันวาคมเนาะจากก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะจากกับโค้งสุดท้ายแนวทางรัฐบาลไทย16ธันวาคมเนาะจ้าแอดมินกับสิพาพี่น้องสุคนมาเบิ่งแนวทางดีๆกันเด้อจ้าสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยชุดเต็มเจ้ฟองเบียร์เนาะจ้ะปล่อยในกลุ่มพี่แอดมินก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนไผเพื่อที่พี่น้องสิได้ไปหา lottery ติดกันเอาไว้ล่วงหน้าเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของอาจารย์นอตตี้นะพี่น้องต่อด้วยแนวทางของหนูผีพเนจรหนุ่มตาคลี่แล้วก็แนวทางมะยมแดงจ้า ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสักผู้สักคนนะจ๊ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ๊ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮากับไปเบิ่งแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์นอตตี้กันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทย16ธันวาคม2565ซึ่งวันนี้อาจารย์นอตตี้เพิ่นก็ให้มาที่835แล้วจ้ะ3ตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้835 83 85แล้วก็35เด้อพี่น้องเด้อ83 85และ35 3ตัวเม็ดเดียว835จ้าเพิ่นลงให้พี่น้องไปหาจับจอง lottery ไว้ก่อนล่วงหน้าได้จ้ะสำหรับชุดนี้ส่วนชุดเต็มก็จะมีในวันที่15ธันวาคมแล้วจ้ะแอดมินก็สิติดตามเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อจ้าสำหรับแนวทางของอาจารย์นอตตี้ชุดเต็มพี่น้องก็ทาไปก่อนเด้อจ้าวันที่15เด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของหนูผีพเนจรนะจ๊ะรัฐบาลไทย16ธันวาคมซึ่งเพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลัก2เด้อพี่น้องเด้อ3ตัวเม็ดเดียวเพิ่นให้092ต่อด้วย2ตัว29ต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้ตัวเด่นที่หลัก0ซึ่งก็คือ02จ้าบน2 029และ29เด้อจ้ะเด่นบน2เด่นล่าง0เด้อพี่น้อง02ล่างเด้อพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ามาเบิ่งต่อกันที่แนวทางหนุ่มตาคลี่เนาะจ้ะรัฐบาลไทย16ธันวาคมซึ่งงวดนี้ก็ให้วิ่งบนที่หลัก6เด้อจ้ะ3ตัวเม็ดเดียว6หางก็คือ689 698 869 896 968และ986ชุดเบิ้ล663 664 668และ669ต่อด้วยชุดร่อง068 469และ861เด้อพี่น้องเด้อแนวทางหนุ่มตาคลี่ฟันบน6จ้าแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของมะยมแดงเนาะจ้ะรัฐบาลไทย 16 ธันวาคมเนาะจ้ะซึ่งงวดนี้ก็ให้ โตเด่นที่หลัก 6 เช่นกันเนาะจ้ะคือกันกับหนุ่มตาคลีเนาะจ้ะ เด่น6เนาะพี่น้องซึ่งก็ได้แก่5 6 7 6 8 6 9 6 3โต4 9 6และ5 9 6ผู้ใดเป็นสายวิ่งสายรูดก็จัดไปเด้อจ้ะหลัก6เด้อจ้า ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางที่ทุกคนรอคอยแนวทางเจ้าแม่คนดังของเฮาเนาะจ้ะนั่นก็คือเจ้ฟองเบียร์นั่นเองเนาะจ้ะรัฐบาลไทย 16 ธันวาคม 2565 ซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยให้ในกลุ่ม VIP นะพี่น้องแอดมินก็เลยเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนไผเนาะจ้ะเพื่อที่พี่น้องจะได้ไปหาจัด lottery กันเอาไว้ล่วงหน้าเนาะจ้ะมื้อนี้ก็วันที่ 13 เหลือเวลาอีก 3 มื้อแล้วพี่น้องเนาะซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ฟันให้ที่หลัก8ได้พี่น้องเด้อชุด2โต83 85 87เม็ดเดียว86 3โตเม็ดเดียว568ได้พี่น้องเด้อ83 85 87เม็ดเดียว86 3โตเม็ดเดียว568จ้าแนวทางเจ้ฟองเบียร์บ่เฮ็ดให้ผิดหวังเนาะจ้ะตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อเลขก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะ ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็อาจสิให้เขา3โตก็เป็นได้นะพี่น้องเนาะตามต่อกันเด้อจ้ะอย่าทิ่มเด้อจ้ะแนวทางของเจ้ฟองเบียร์พี่น้องเห็นแล้วก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้จักใบ2ใบเด้อพี่น้องเด้อกันพลาดกันตกรถจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์นอตตี้หนูผีพเนจรหนุ่มตาคลี่มายมแดงน้ำโชคตกท้ายโดยแนวทางของเจ้ฟองเบียร์จ้ะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะจ้ะแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า